สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่อง YouTube แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชค ก็พบเจอกันนะครับอีกหนึ่งคลิป คลิปนี้ก็อีกเช่นเคยนะครับ เป็นสูตรของแอดเองนะครับ ก็ลงไปตรวจให้ เอฟ ซี ได้รับชม ก็สลับกับสูตรแอดนะครับ ตามลำดับ เหมือนทุกคลิปเหมือนทุกงวดนะครับ จนกว่าจะครบนะครับ ทั้งสูตรแอดแล้วก็ สิบสี่ใบตรวจนะครับ แล้วก็จะมาทำสิบสี่อาจารย์ดังแล้วก็ สิบสี่สูตรเด่นของแอดหงุ่นนะครับ ก็เลยต้องควบคู่กันไป แล้วก็อาจจะมีสูตรแอดมากกว่า สักหน่อยนึงนะครับ ช่วงหลังนี่สูตรแอดยัง ยังอยู่อีกหลายสูตรมากเลย เอฟ ซี แอดก็จะคัดเฟ้นมาเฉพาะสูตรที่เข้าๆแล้วก็เอาไปทำสิบสี่สูตรเด็ดของแอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคนะครับ เพื่อไปเจอกับสิบสี่อาจารย์ดังเนาะ เอฟ ซี เนาะคลิปนี้เป็นสูตรของนะครับเนี่ย ขยาย เอฟ ซี ไกลนิดนึง สูตรของ อ่า อะไร สูตรสิบหน่วยบน เอฟ ซี สิบหน่วยบนล่างเออสิบหน่วยบนล่างนะครับ สูตรสิบสูตรสิบ อ่าใช้หลักพันนะครับ บวกหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งได้เท่ากับเท่าไรแล้วก็ลบหนึ่งลบสองแค่นี้เลย เอฟ ซี นะครับ ตามสูตรเลยว่าแล้วก็ ก่อนที่จะเข้าไปชมกันยาวๆ ตรงนี้ก่อน เอฟ ซี นะครับ อ่าทำความเข้าใจตรงนั้นก่อน ก่อนที่จะไปกันยาวๆนะ เอฟ ซี นะ อ่าตามนี้นะครับ คำเตือนนะครับ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเท่านั้นเราไม่ได้หลอกลวงหรือสนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นเราส่งเสริมให้ท่านซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว เท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณครับขอพี่น้อง เอฟ ซี โชคดีทุกท่านทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมช่อง YouTube แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคตามนี้เลย เอฟ ซี นี่ครับ ก็ ไม่พูดพร่ำทำเพลงว่ากันแรกนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา เอฟ ซี มากมายแอดก็จะนำเสนอคลิปไม่ยาวนะครับไม่ยาว คลิปนี้เป็นสูตรสิบนะครับ ประมาณใช้เวลาไม่นานนะครับ ก็ประมาณ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับจะไม่นานแน่นอน สิบหน่วยบนล่างนะครับเนี่ยก็ยังยังที่บอกสูตรไปสำหรับ เอฟ ซี ใหม่ลองดูนะครับ ใช้หลักพันบวกหลักหน่วย รางวัลที่หนึ่งได้จะกับเท่าไรแล้วก็ลบหนึ่งลบสองตามนี้นี่ครับเลขที่ออกศูนย์ เก้า เจ็ด แปด หก สามงวดสองหนึ่งนะครับนี่ครับเอามาให้ดู นี่นะครับ นี่ แปด หก สาม สอง หนึ่งเนาะ เนี่ย ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด หก สาม สอง หนึ่งใช้เจ็ดกับสามนะครับนี่ เจ็ดกับสาม เจ็ดบวกสามก็ได้สิบ สิบก็ลบหนึ่งเหลือเก้านะครับเก้าลบสองเหลือเจ็ด ศูนย์ เก้า เจ็ด หก สอง ศูนย์ เก้านะครับ อ่าพอเข้าศูนย์กับเก้าเต็มชุดเลยนะครับ อ่างวดที่สองนะครับก็เหมือนเดิมนี่นะครับ สองศูนย์เก้าแต่ตัวหน้าเนี่ยเจ็ดสามศูนย์หลักพันคือศูนย์ หลักหน่วยคือเก้านะครับนี่สองศูนย์เก้าก็ใช้ศูนย์กับเก้ามาบวกกัน ก็ได้เก้า ลบหนึ่งลบแปดนะครับลบสองลบหกก็ได้ เอาเจ็ดเจ็ดเก้าสองสามเก้าเก้าอ่า บนหลักหน่วยนะครับ เอางวดที่สามนะครับหลักพันก็คือแปดศูนย์อ่าหลักพันคือเจ็ดนะครับแปดศูนย์เจ็ด ส่วนหลักหน่วยคือเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะครับเจ็ดบวกเก้าได้สิบหก ลบหนึ่งลบห้านะครับลบสองลบสามออก เจ็ดศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่งเข้าห้าล่างนะครับหลักสิบ อ่าต่อมาครับ ห้าห้าแปดแปดหลักพันนะครับแล้วก็เจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์หลักหน่วย แปดบวกศูนย์นะครับได้แปดลบหนึ่งเหลือเจ็ดบวกอ่าลบสองเหลือห้า ออกสามเจ็ดเจ็ดก็เข้าเจ็ดไปห้าเข้าล่างด้วยนะครับ ต่อมาแปดสี่เจ็ดสามเจ็ดเจ็ดนะครับเจ็ดหลักพันบวกเจ็ดหลักหน่วย ก็ได้สี่สิบสี่นะครับสี่ลบหนึ่งเหลือสาม นะครับ <coughs> สามลบสองเหลือหนึ่งนะครับก็แปดเก้าสี่ห้าสี่เข้าสี่ไปนะครับ เอางวดต่อมานะครับ แปดหนึ่งแปดแปดเก้าสี่นะครับแปดหลักพันบวกสี่หลักหน่วย ก็แปดบวกสี่ได้สิบสองนะครับ สองลบหนึ่งเหลือหนึ่งนะครับ หนึ่งทีนี้ นะลบสองไม่พอก็ต้องยืมมาสิบเป็นสิบเอ็ดสองลบสิบเอ็ดเหลือเก้านะครับ ก็เหลือเป็น ได้เป็นสองหนึ่งเก้าออก ห้าหกสามสามสองก็เข้าสองไปล่างนะครับ แต่ว่างวดนี้นะครับ เจ็ดห้าเจ็ดห้าหกสามนะครับสามสอง ก็ เจ็ดหลักพันบวกสามหลักหน่วยเจ็ดบวกสามก็ได้สิบลบหนึ่งเหลือเก้า ลบสองเหลือเจ็ดนะครับออกหกแปดเจ็ดสามหกก็เข้าเจ็ดบนหลักหน่วย ต่อมาครับหกหกเก้าหกแปดเจ็ดสามหกนะครับเก้าหลักพันบวก เจ็ดหลักหน่วยนะครับ เก้าบวกเจ็ดก็เท่ากับสิบหกลบหนึ่งเหลือห้าลบสองเหลือสามออกสองสองเจ็ดแปดห้า เอฟ ซี อ่าทีนี้ไปต่อนะครับไปต่อ อ่า สองสองเจ็ดแปดห้าเนาะงวดต่อมาอีกครับ ก็ หกหลักพันนะครับบวกเจ็ดหลักหน่วยนี่ครับ ได้สิบสามลบหนึ่งสองลบสองเหลือศูนย์ ออกสามแปดแปดศูนย์หกเข้าศูนย์ล่าง อ่าต่อมานะครับ ศูนย์หกใช่ ต่อมาสองหนึ่งสามสามแปดแปดนะครับหลักพันคือสาม นะครับแล้วก็ สามแปดแปดหลักหน่วยคือแปดนะครับสามบวกแปดนี่ครับได้สิบหนึ่งสิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดลบหนึ่ง เหลือศูนย์นะครับหนึ่ง ลบหนึ่งเหลือศูนย์ นะครับ ศูนย์เท่ากับสิบนะครับลบด้วยสองเหลือแปดสามศูนย์เก้าแปดเจ็ด ศูนย์บนแปดล่างนะครับ เอาต่อมาครับสองห้าหนึ่งสามศูนย์เก้า ก็หนึ่งหลักพันบวกเก้าหลักหน่วยนะครับหนึ่งบวกเก้าเท่ากับสิบ ลบหนึ่งเหลือเก้าลบสองเหลือเจ็ดสามห้าสองสองศูนย์เข้าศูนย์ หลักหน่วยล่างนะครับ ต่อมา ห้าห้าเก้าสามห้าสองนะครับเก้าหลักพันบวกสองหลักหน่วยนี่ครับ ก็ได้สิบเอ็ดนะครับหนึ่งลบหนึ่งเหลือศูนย์ ศูนย์เท่ากับสิบนะครับลบด้วยสองเหลือแปด สามเก้าสองศูนย์หกเข้าศูนย์ล่างนะครับหลักสิบ ต่อมานะครับห้าศูนย์เจ็ดสามเก้าสอง นะครับ แล้วก็เจ็ดหลักพันบวกสองหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งนะครับ เจ็ดบวกสองได้เก้าลบหนึ่งเหลือแปดลบสองเหลือหก ออกสองสี่หกเก้าหนึ่ง นะครับก็เข้าเก้าล่างก็หกบนนะครับ มางวดนี้ครับที่ออกงวดออกที่ผ่านมานี่นะครับ อ้าวรางวัลที่หนึ่งเก้าสี่เก้าสองสี่หก หลักพันเลขเก้าหลักหน่วยคือเลขหกเก้าบวกหกนี่ครับได้สิบห้า ลบหนึ่งเหลือสี่ ลบด้วยสองเหลือสองออกนะครับ เอาเขียนให้ เอฟ ซี ดูเลย ออกนะครับสามสองสี่ สองหก ก็ เข้าเต็มๆอีกแล้วนะครับ สี่ แอดวงห้ากับสี่ไว้เข้าสี่ สองไม่ได้วงเข้าเลยนะครับเอานี่เข้า สิบหน่วยบน สองสี่ แล้วเข้าสองหลักสิบล่าง โอ้นี่เข้าดีเลยนะครับ อ่านี่เลขที่ออกที่ผ่านมา เอฟ ซี ก็ไม่ทำให้ เอฟ ซี ผิดหวังนะครับเนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลได้ขยายเล็กลงนิด เอฟ ซี จะได้เห็นภาพรวมนะครับเนี่ย ยังไม่ผิดเลยนะครับที่แรกเป็นสูตรระยะสั้นตอนนี้ระยะกลาง นะครับต่อไปคงจะระยะยาวสามตัวนะครับ เอฟ ซี ยังไม่ผิดเลยนะครับเนี่ย บนล่างนะครับ เอางี้มาทำให้ เอฟ ซี ได้ชมกันเลยนะครับงวดที่ จะถึงในวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้นะครับเอารางวัลที่หนึ่งมาตั้งนะครับที่ออกสามสองสี่สองหก รางวัลที่หนึ่งก็คือ สองสี่ห้าสามสองสี่แล้วก็สองหกนะครับ สอง สี่ ห้า สาม สอง สี่นะครับ สองหก เท่ากับ หลักพันคือเลขห้าใน เอฟ ซี หลักหน่วยเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งคือสี่ ห้าบวกสี่นะครับ ห้า บวกสี่ เท่ากับ ห้าบวกสี่เท่ากับเก้า อ่าเก้าลบหนึ่งเหลือแปด แปดลบสองเหลือหก ได้มาแล้ว เอฟ ซี นะครับงวดใหม่ล่าสุด นะครับสูตรสิบ สิบหน่วยบนล่างนะครับ ได้เก้าแปดหก เอฟ ซี นะครับเลขสวยนะครับทีนี้มาดูเก้าแปดหกเข้ากี่งวดแล้วอ่ะก็เจอเลยนี่ครับใกล้ๆตรงนี้ เก้าแปดหกออกสองสี่หกเก้าหนึ่งเข้าเก้าล่างเข้าหกบนนะครับเอามาดูต่ออีกครับมาดูต่ออีกเก้าแปดหก นะครับ อ่านี่นะครับ ออกเจ็ดเจ็ดเก้าสองสามก็เข้าเก้าบนนะครับ อันนี้เข้าเก้าล่าง เข้าหกบน อ่า สังเกตมาอ่าถ้าเก้ามาเดียวๆจะมาบนแต่เก้ากับหกมาเก้าจะมาล่างหกจะมาบนแทนนะครับ วันนี้แอดเข้าใจว่านะครับ เก้า หกนี่ขึ้นบนนะครับแต่เก้านี่แอดว่า อ่า น่าจะลงหกมาลงล่างนะครับ อ่าล่าง ก็เดี๋ยวมาดูกันจะเป็นอะไรนะครับเจ็ดเก้าหรือเปล่า นะครับ หรือจะศูนย์เก้าเออนะครับแต่หกเนี่ย ถ้าเก้ามากับหกก็น่าจะเป็นหกเก้าบนนะครับแต่ไม่น่าจะมาด้วยกัน แอด เข้าใจว่างั้นนะครับดังนั้นให้เล็งที่ เก้ากับหกเป็นหลักนะครับหกนี่ให้มองบน นะครับเก้านี่มาได้ทั้งบนและล่าง เอฟ ซี ถ้าก็มานะครับ เพราะงวดก่อนนั่นเก้า เข้าบน เนี่ยครับเดี๋ยวถอยให้ เอฟ ซี ดู เห็นไหมครับ งวดก่อนที่ออกเจ็ดเจ็ดเก้าสองสามอ่ะ เก้าแปดหก หกไม่มามาแต่เก้าเข้าบน มาอีกงวดนึงนี่ เก้าแปดหก ทีนี้หกมาอยู่บนเก้าหลบลงมาล่าง แอดเลยเข้าใจว่านะครับ ถ้าหกมาบนเก้าก็หลบลงล่างแต่ถ้า หกไม่มาเก้าจะอยู่บนนะครับ ดังนั้นแอดเชื่อว่าหกมาแล้วก็อยู่บนนะครับ ดังนั้นเก้าน่าจะหลบลงล่างนะครับ เก้าอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับส่วนหก หกอะไรเดี๋ยวมาดูกันหกบนนะครับ แอดฟันหกบนเลยวิ่งลูดวางงั้นเลย ส่วนแปดนี่ก็ใครชอบก็จัดไปแต่สถิติแปดยังไม่ออกเลยนะครับแต่ไม่ใช่ไม่ออกเขาจะไม่ออกนะออกได้ทุกตัว ในสามตัวเนี่ยสูตรแอดยังไม่ผิดเลยแต่ว่าเก้าแปดหกเนี่ยมีสองงวดที่ผ่านมา เข้าเก้ากับเข้าหกเก้าเข้าสองงวดติดเลยนะครับ วันนี้เก้าจะมาอีกไหมเล่าหก จะมาอย่างที่แอดว่าไหมคือมาแล้วมาบนเก้ามาแล้วจะลบหกมาล่างเดี๋ยวดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลย นะครับ เพื่อเอามาให้ เอฟ ซี เขาเรียกว่าสูตรแม่นะ เอฟ ซี เพื่อมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันใน สิบสี่ สูตรเด็ดของแอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสุดท้ายนี้ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมช่อง YouTube แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชค จงสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่ไข้ เราพ้นจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับเสี่ยงโชคซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล และเสี่ยงโชคชนิดใดๆก็ขอให้โชคดีถูกรางวัลทุกท่านทุกคนนะครับ เอฟ ซี คลิปนี้ก็โชคดีสวัสดีครับผม